ฮัลโหลสบายดีมาฮอดแล้วมากับลุงทธงคือเก่าอีกนี่สร้างไฟแล้วลุงทธงวันนี้เด้อเพิ่นเป็นสร้างไฟแล้วนะไม่น้อย่นสิเป็นั่นดีเจแล้วนี่มาฮอดแล้วฮอดแล้วมาแล้วแมวลาลุงทธงรอดไหมมาแล้วแมวลามาแล้วแมวลาอ่าได้โชอบคน มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองโองอีเมย์หญ่ฮักคนไม่สีไว้กับบุฟังเออพอ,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 อเออนนอบิ้งพอเบิ้งนะคนถ่ายหุบอะไรเด้อไหนเด้อป๊บป๊บเขาป๊บแหละเขาป๊บกองนะคนเอ้ยเนาะ ขอบคบอีกแล้วนี่ยนะวันที่สิบแปดสิบเจ็ดวันนี้สิบเจ็ดตแรงอุ่นเครื่องให้เพื่อนเดอ้อจะพาเพื่อนออกมาเดอ้อนาไก่เตอยงางเก่าอีกอะไรครอบใจทั้งพี่น้องนาไก่เตอบทีมบัปลาวงดนตรีเบาบ้านยางก,ก็เบาคว,วันคนโก้ในรา,ายอีกโซลิโนาบานธาโซลิโนาบานธา มีแต่โก้ไปหนาเงินสียใจผัดบะมีว่าสันโอ้ได้ได้อันนั้นได้ซอนเดียวอยู่เดทยวนี้เท้ยมันน่าจยงเล่าเอาคักคักคักลสมพาเราเด้อพี่น้องเด้อนี่จะพานก็เป็นขาวข้าวเผืออ่ะมีผู้สาวบ่นี่ะผู้สาวบ่นี่ะโอ้มีผู้สาวมากินน้ำอีกเดาร้านร้านร้านชาบ้านชาบ้านเป็นผู้สาวมาท่านจะเอาผัวบ่ขอถาม้าเออบ่แม่นว่าผู้สาวแต่เฮานะเออบ่ทนเออ นี่จะภาพใหญ่เพื่อนพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่จะภาพใหญ่เพื่อนหน่อยอเ่างนี้จะภาพมิ้งเล่าจะตบเมื่อจะมาจะภาพแม่นแล้วบ่เลยอ๋อเอาเสียก่อนแล้วใช่ไหมโอ้หวาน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 เนาะคัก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 แค่เล็กเนาะ ยกโจกมันยังเขาเข่าตำแก้วตำแก้วมันยังเกายกโจกและตัแก้วตัมแก้วนะโอ้ไหนน้ะสมุคีฮักแพ้งโอ้แม่แรงแม่แรงขั้นบนขั้นบนต่ก็บนได้เนาะโอ้การโอ้เรื่องความแงอ้ ไมได้บบาก็ได้กะยานนะจอมเจ้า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 กำลังก้าเกียมมือนี้เป็นมืออุ่นเนาะมืออ่นน่ยของแท้จวดตั้งแต่ขึ้นแล้วเปดกำมงเนาะเริ่มปมงก้าเจดเจ็ดมงคึงนะ อ่าจะเริ่มสังหารสิตอนตอนแรงพี่สมบงพอพอแม่ครัวนะอุ่่นในเขาทิติกๆน้ำเล็กน้ำน้อยก็ได้เนาะบุหรี่ไรได้ไมาเอื่นนขาสิผมมีแห้งพ้อนขอยากนอนไม่ยังเนาะอ่า นชิมนน้อยของฝากของพอเนาะเนาะันน่ะองฝากของฝอเนาะปัจจัยน่งหัปัจจัยเลยนาะนน่ะนะปัจจัยในนั่งไหมต่อโชคดีโชคดีแต่แล้วล่ะบ่เนาะนกไียบโอแน่นอนนี่นคบนี่เลย้างไฟคอนวอย เป็กตัวเลขบีเจช่างประจำวงเลขฮะเป็กตัวเลขอะไรบ้าทรพท่คนนี้เลยอ้ยไปเป้กให้เดนนี่มือเนี่นะบางบางที่มันบ่นอุปกรณ์มากมือนะอุปกรณ์มันเยอะมากกับเป็งมาได้ยันมือหน้ามันไหเออเจ๋วว่ามันเป็นไรเหตุการณ์เป็นไรอาการสัญญาณบบมีโอ้สัญญาณบบมีไม่ได้ถือคอมมาไม่ชันได้เลยตอนนั้นเรามีแต่แปดสิบพัน แต่ว่าบริถือคอมมาหมอนี่มเราบมมีคอมหได้ตอนนี้มันอัปเกรดไทยก็บพอแล้วเราอไทพบเหรเล่าเลยแปดชิสัญญาณบมมีอะไรมันอัปเกรดอัเกรดคอมคอมเราขึ้นเลยลานชายรานชายบิจิตเนเมียเยนลรียนเข้าได้สมัยสมัยนี้หดเลยนะบิมือมดลนะม่ไรมันต้องอัปเดตได้ผ่านคอม เขาแบ่งสัญญาณเดียวคนละเคาาเรือข่าย okay. มียังก็โอ้เขามีเวลาลงไปหาค่อยจะพุดนะจา,านแะพ้จานว่านเขาพายาุย่งเขาเดียวอีกแม่น่ะแบ่งเดียวกินจะมีปัญหาลงไปหาค่อยกไ็ได้จานดำจานส้มจานเลาได้หมดเด้อมันมีแปดสิบพันราคามันมีแปดสิบพันบ่อไอ่ซ่อมมานะถ้าอาการมันเป 80, น็นลักษณะข่ซ่อมแปดสิบพันเราแสนหนึ่งมันแค่สามแสน่ส บ่อใดบ่ได้เถออุปกรณ์กับข้าทั้งวันนั้นแบบนายพานไปแต่มือเป่ากันเนาะเออมันยิงลาสัตว์บ่อใดได้อืมถือนมาครึ้นไม่แับนี้บ่อใดบ่ได้บ่ได้บ่ได้เนาะได้แบ่งเบาให้มู่กันได้แล้วเบาไปดึงเชือกอะไรโอ้ยถ่ายเอาผู้สาวน้อยก่อนเลี้ยวหน้ามาแล้วแม่ ไอ้เนอะเออไอ้กองเอไอ้กันแล่นนี่นั่นแหะจวดจวดนั่นแหะโซน้ำคนละเด้อมาดัเคยมาจุมอยู่นี่ไปพี่แม่หานวมาเย็นเลยมบดแล้วเออตอนแรงจักน้อยได้แล้วว่จักลังจักใดเอวนนี้บ่เคยหมฮะฮะ họ ờ, lăng của phố hả nó uốn khương nó uốn khương ở đây chú ừ. khác nữa thì tao xăm điểm mà rồi nó Bên về mua đi xăm bát thì tao bán điều cần mất lấy bao bán điều cần cả ờ, có phải năm nay anh chào ơ có khơi này thì có khôn nữa nó năm nay anh chào cả đi để. ฮะมันทรงมันยังคือพี่ทางพี่คือเดียวอ่อไม่ได้โอ้ยไมาเอาเมียอยู่พี่ใช่ป่ะเนี่ก็เออให้เอาเมียอยู่พี่เนี่ยว่ะมาอยู่คนเดียวพี่มสบายไม่เคยหน้ากายโอ้มันต้นเด้นหัวแกใหญ่เนาะอืมได้ดี ม้นีพอมาจะเท่านได้ตีอหมป้นงน้โอ้ยจะให้่ทยตอนงามเนาะมา้มาได้มาได้ยันยันกองกับแล่นแล้แะถลีถลีเขาป้าแล้วหะองเข้ไจิ้นมางนีเลองาเล่นแล้วและ่นถรีถรีเลยยานกองมีเลยคนแล่นนี่ได้ เมฆในน้ำบอลเลยเราเปิดร่างโอ้ยครับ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 ว่าแสงมันกำลังคักสักหนี่งแสงมันกำลังค no so ักตะเวียนกำลังตกนี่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 ในอนาคตนี่ยไยไหม้ไฟไหม้นี่เด้่นี่ไปเพิ่นใส่สุดนี่มันจื้อจังน้อยเลยได้เพิ่นเห็ดได้คือเทพบุตรนี่ได้ เทพประมุตเนี่โอ้โปรโมทโปรโมทเจ้าบ่าวเอาโอ้แห่งแน่นอนแล้วแต่นะโปรโมทแล้วเนาะเห็นไหมเนาะเอาไว้บึ้งอะไรบอสทิเจ้าได้ลูกได้เต้าเด้แม่เนาะมันเป็นมันเป็นซองยูทูบเลยสิเจ้าก็กดเอาไปซูมมาแต่ทางเพื่นกันเด้อโตตั้งเนี่ยเจวันดีในพนบริการท้องที่

นี่เห็นไหมเนี่ยบเนี่ยมันยานกองเลยมันเล่นเลยนี่เราเตี้ยเาเตี้ยมือนะเรายูกบคณนั่นพรอนักเลยเนาะ่อได้ยอดวิวเลยเอาจบคลิปก่อนเด้อตอนนี้ก่เด้อมีน้าน่าะสิต่ออีก